ไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันทำไมมันเกิดไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยงงเลย
ไม่ใครเสียแก้ด้วยเฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้
ไม่ได้ยินมั้ง
โอ้ยบอกมันเดินเข้าไปก็ปิดเข้าไปแล้วเราโอ้ยเอจิ้มหน่อย
ไอ้ไม่ใครเป็นอะไรหรือเปล่า
เอสู้ไปก่อนเดี๋ยวเราจิ้มให้ โอ้ยจิ้ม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 เอ๊ะอย่าเดินหนีสิโอ้ยจิ้มไม่ได้จิ้มได้ละ เอ๊ะกันเราหน่อยแล้วกัน เอ๊ะข้างหลังเอ๊ะฝั่งข้างนู้น
ขอบคุณทีม support ครับพี่เจอา
โอ้ย
เฮ้ยระเบิด
เราไม่ทัน
ตายซะ
จิ้มเรา
ขอให้มินไม่ตายดีกว่า
เรายามไม่ทันนะฮะเป็นเรื่องแล้วล่ะ เออตอนนี้ฝั่งของเรามีเรื่องแล้วนะฮะเอใกล้ตายแล้วล่ะ โอเคเอเลือกขึ้นเลยใช่ไหมอยู่นิ่งๆจะจิ้มให้
เรารอดมาได้ยังไงเนี่ย
ทำไมมีพวกเราอยู่นะไม่รอดหรอกมิ้น นี่ครับ
เดียวเดียวแล้วล่ะเอ
สำหรับร้านขายของ
ไม่ทันแล้วล่ะเอเรา
ร้านขายของ
ทางนู้นครับทางนู้น
สามสี่ปีกัน
โอ้อ่างอาบน้ำเจมส์
ทางนี้เอทางนี้
อ่างอาบไฟมากกว่า
ปันตรงนี้เก็บไปขายไปเนี่ย
แล้วเราไม่ได้อยู่กับตากล้องเลยเนี่ย จะได้เห็นเราไหมเนี่ย
ก็ไม่เห็นไง เราสิอยู่กับตากล้องนี่ ตากล้องเดินตามหลังสิตากล้องนะ
โอเคตากล้องมาอยู่ข้างหลัง อยากได้สกา
ที่แซคพูดไว้นะฮะตากล้องอยู่ข้างหลังสิ ไอ้
ไอ้ที่
ไอ้บิ๊กเราเข้าร้านไม่ได้
ที่ว่าว่า ก่อน
Stand still or I'll stick it where the sun don't bloody shine.
ขอสองร้อยใครบ้าง
ไอ้นี่เว้ย
ไหนไหนไหนใครต้องการเงินเอใช่ไหมของเลย
เอา
อ๋อเนี่ย
Loads of money.
เราต้องการอีกอีกร้อย
เร็วๆจะหมดเวลาแล้วเอ๊ะเอ๊ะ
อีกร้อยนึง
Cash here, grab it all.
That's some good stuff I sold
อยู่กับตากล้องดีกว่าตานี้เดี๋ยวผมไปกับตากล้องนะครับคนอื่นก็ตามสบาย สวัสดีครับเอ้ยเอ้ยไม่ขอบคุณเลย
ตากล้องไป
ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เอ็มคาเมล่านะครับ
เฮ้ยเอ็มกินข้างอ่ะ
แตกครับ
ดูมันเอ้ยมันดีลมด้วยป้าหวะ
ว่าภาษาอังกฤษคือ grandfather กล้องภาษาอังกฤษคือคาเมล่า ตากล้องก็คือ camera grandfather
นะ อาจจะคุ้มกันเอง สวัสดีครับ
เอ็มคาเมล่า
สวัสดีครับ ใครมันเสียงระหว่างเรากำลังคุยกันฮะ
ไปดูเอ้ย
จิ้มอร่อย
แล้วตาย
บิ๊กกิฟมาหน่อยแล้วพี่กิฟเป็นเอง
ไอ้มันกะจะไม่ให้เราออกไปจากตรงจุดนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้ไอ้สองคนนั้นโดนในที่เราเล่นหลายๆนั่นไง
บิ๊กเลือดหน่อยบิ๊กเลือดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เราก็เกือบตายเหมือนกันเนี่ย
เลือดเราละโอเคเลือดเราพอใช้แล้ว
ชีวาว่า
เลือดน้อย
ข้างหลังกระโดดลงมา
โอ้ยบอลเลือดหน่อยไม่มีใครให้เลย
มีคนขวากันเพีย หนีครับหนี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 จากตำแหน่งนี้เลย บิ๊ก
ว่าอะไรวะเดี๋ยวก็โดนนำแป้งไม่ยอมนะเนี่ย
เราต้องยิงตัวเองก่อนแล้วล่ะตอนนี้ไปกินก่อนไป เราเองกันให้เอง หัวปิวเลยเรายิง
I'm reloading.
ไปเอถอย เอถอยมาเร็ว
ต้องหาที่สิงสถิตน้อยเยอะอุ้ย
Watch it, I'm reloading.
รู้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  ขึ้นบ่อยแล้วนี่ขึ้นได้แล้ว